สวัสดีนักเรียนและผู้ที่สนใจนะครับ พบกับเคมีครูมนัสในส่วนของเนื้อหา ในคลิปนี้ก็จะเป็น part ที่ เจ็ด ของสมดุลเคมีจากเคมีเล่ม สาม บทที่ เก้า ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ภาคเรียนที่ หนึ่ง ก็จะเป็นเรื่องต่อเนื่องจาก part ที่ หก เรื่องพูดถึงปัจจัยที่มีผลต่อภาวะสมดุลและการใช้หลักของเลอชาติลิเย ใน part ที่แล้วจุดประสงค์การเรียนรู้ก็จะเป็นอันเดียวกันกันนี้ก็คือระบุปัจจัยที่มีผลต่อสมดุลแล้วก็ใช้หลักของเลอชาติลิเยซึ่งอธิบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้น เพียงอย่างเดียว ใน part นี้ส่วนนี้จะเป็นการรบกวนสมดุลด้วยการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและก็การเปลี่ยนแปลงความดัน ก็จะต่อเนื่องกับ part ที่ หก ที่ผ่านมา ในทำการทบทวนหลักของเลอชาติลิเย จาก ส่วนที่ผ่านมาก็คือถ้าเราใช้คำรวมทั้งหมดมันก็จะยาวแล้วก็จะทำให้กลายเป็นคำสั้นๆว่าถ้าระบบถูกรบกวน ระบบโดนลดอะไรก็จะพยายามเพิ่มอันนั้นระบบ เพิ่มโดนเพิ่มอะไรมันก็จะพยายามลดอันนั้นก็จะคือ ต้าน การเปลี่ยนแปลงที่เข้ามา ดูการรบกวนสมดุล โดยการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและหลักของเลอชาตลีเย เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิค่า K จะมีการเปลี่ยนทีนี้ ในการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานมันก็จะมีอยู่สองทิศทางที่ที่พูดถึงและกล่าวถึงปฏิกิริยาสองรูปแบบ ที่มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานก็คือปฏิกิริยาดูดความร้อนกับปฏิกิริยาคายความร้อนซึ่งเราเคยเจอมาแล้วใน ใน บทที่แล้วอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะมี กราฟการเปลี่ยนแปลงพลังงานหน้าตาเป็นอย่างนี้ การดูดความร้อนหรือคลายคายความร้อนเป็นปริมาณสุทธิเพราะการเกิดปฏิกิริยาหรือการเปลี่ยนแปลงใดๆจะมีกระบวนการทั้งสองกระบวนการนี้เกิดขึ้นอยู่เสมอนั่นก็คือ เขาต้องดูดพลังงานไปเพื่อสลายพันธะเพื่อทำให้มีสารมีพลังงานสูงจากนั้นพอมีพลังงานต่ำลงก็จะคายพลังงานออกมา ถ้าดูดเข้าไปมากคายออกมาน้อยสุทธิแล้วเขาก็จะดูด ถ้าคายถ้าดูดออกไปน้อยคายออกมามากสุทธิแล้วเขาก็จะคาย ก็จะได้เป็นผลต่างของพลังงานสุทธิในการเกิดปฏิกิริยา ซึ่งอุณหภูมิทำให้ค่า K เปลี่ยนนะ ทีนี้ มาดูการเขียนสมการเพื่อแสดงให้เห็นถึงการดูดหรือคายความร้อนตามปกติแล้วเวลาเราเขียนสมการเคมีไม่จำเป็นต้องมีความร้อนอยู่ในสมการนี่ แต่ว่าถ้าอยากให้คนรู้ว่าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนก็ใส่พลังงานเข้าไปเมื่อเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนพลังงานจะอยู่ทางเดียวกันกับสารตั้งต้นเพราะต้องไปรวมตัวกับสารตั้งต้นให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ ถ้าเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน มันก็จะตรงข้ามกันนั่นก็คือปฏิกิริยาที่มีในที่นี้ก็สมมุติให้เป็น x บวก y กลายเป็น z ก็จะมีการคายพลังงานออกมา ดูดพลังงานอยู่ทางซ้ายคายพลังงานอยู่ขวาดูดอยู่ซ้ายคายอยู่ขวาก็จะใช้เป็นตัวแบบเริ่มต้นเพื่อนำไปสู่การพิจารณาการเปลี่ยนแปลงการเลื่อนของสมดุลโดยใช้เลอชาติลีเยต่อไป ทีนี้ลองมาดูทีละอันว่าเมื่อปฏิกิริยาดูดความร้อน เราก็ยกตัวอย่างหรือสมมุติให้ A บวก B กลายเป็น C บวก D เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนพลังงานจะอยู่ด้านซ้าย เอาระบบระบบนี้มาระบบของ A บวก B กลายเป็น C บวก D ที่เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนซึ่งมีพลังงานอยู่ด้านซ้าย มาทำการเพิ่มอุณหภูมิทำการเพิ่มอุณหภูมิก็จะพบว่า อุณหภูมิของระบบเพิ่ม ระบบจะทำยังไงเพื่อให้อุณหภูมิลดลง ก็ต้องทำการสลายพลังงานนี้ วิธีการที่จะทำให้พลังงานมันหายไปก็คือไปรวมกับ A B แล้วกลายไปเป็น C D นั่นก็คือระบบจะเลื่อนไปทางขวา เมื่อระบบเลื่อนไปทางขวา A กับ B จะมีค่าความเข้มข้นลดลง C กับ D จะมีค่าความเข้มข้นเพิ่มขึ้น แล้วเราใส่สมการค่า K ไปปุ๊บ นี่ไง C กับ D เพิ่มขึ้น A กับ B ลดลง ตัวตั้งเพิ่มตัวหารลดตอนท้าย ตอนท้ายผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับค่า K มันก็จะมีค่าเพิ่มขึ้น แปลว่าปฏิกิริยาดูดความร้อนเมื่อเพิ่มอุณหภูมิค่า K จะเพิ่มขึ้น ในขณะที่ถ้าเราเอาปฏิกิริยาอันเดียวกัน อันเดียวกัน นั่นก็คือปฏิกิริยาดูดความร้อนที่ยกตัวอย่างให้เป็นนี้ทำการลดอุณหภูมิใส่น้ำแข็งเข้าไปปั๊บ สิ่งที่ระบบจะทำก็คือพยายามหาอุณหภูมิมาเพิ่ม นั่นก็คือเขาจะเลื่อนสมดุลมาทางที่มีพลังงานเยอะๆ เพราะอันนี้ดูดพลังงานไปนี่ก็เลยหาพลังงานมาเพิ่ม เลื่อนจากขวาไปซ้าย ค่า K สมการยังเป็นตัวเดิม แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือ C กับ D จะลด A กับ B จะเพิ่มแทน มันก็จะกลับกันไงว่า ตัวตั้งลดตัวหารเพิ่ม ค่า K ก็จะลดลง ปฏิกิริยาดูดความร้อนเพิ่มอุณหภูมิค่า K เพิ่ม ปฏิกิริยาดูดความร้อนลดอุณหภูมิค่า K ลด นั่นคือข้อสรุปณตรงนี้ ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งก็คือปฏิกิริยาคายความร้อน ยกตัวอย่างให้เป็น x บวก y กลายเป็น z บวกด้วยพลังงาน เอามาทำแบบเดิมเลยนั่นก็คือเอาระบบที่เป็นปฏิกิริยาคายความร้อนมาทำการเพิ่มอุณหภูมิด้วยการให้ความร้อนเข้าไป พอให้ความร้อนเข้าไปเสร็จสับปั๊บก็จะพบว่าสมดุลจะเลื่อนไปทางทางที่ลดผลการรบกวนนั้นๆ พลังงานอยู่ด้านนี้ พลังงานมันเพิ่มขึ้นมา มันก็เลยเลื่อนหนีออกไป เลื่อนจากขวาไปซ้าย เอาไปแทนในสมการค่า K ก็จะพบว่าข้างบนจะน้อยลงข้างล่างจะมากขึ้น ตัวตั้งน้อยตัวหารมาก ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็เลยมีค่าลดลง พิจารณาในรูปแบบเดียวกัน เราก็คาดการณ์ได้เลยว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นอะไรเนาะ ทำการลดอุณหภูมิให้กับปฏิกิริยาคายความร้อน พบว่าเมื่อพิจารณามันจะเลื่อนไปทางขวา ใส่ในสมการค่า K ค่า K จะจุดจุดจุดเพิ่มขึ้นครับ เอาทั้งสองอันมาสรุปในหน้าจอเดียวกันว่าปฏิกิริยาดูดความร้อนถ้าเราทำการเพิ่มอุณหภูมิค่า K จะเพิ่มลดอุณหภูมิค่า K จะลดปฏิกิริยาคายความร้อนถ้าเรา ถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิค่า K จะ มันจะตรงข้ามกันนี่ค่า K จะลดลดอุณหภูมิค่า K จะเพิ่ม ก็ จะเห็นว่ามันจะตรงข้ามกันทั้งแนวตั้งและแนวนอน รู้อันนึงเราก็สามารถเติมไปที่เหลือได้ ก็ใช้นี้เป็นเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการพิจารณาโจทย์ต่อไปก็ลองลองทำโจทย์ต่อไปนี้นะครับว่าถ้ามีสมการมาให้งั้นระบุ เรื่องราวบางอย่าง ว่า มีข้อมูลมาให้ถามว่าเป็นยาดูดหรือคายพลังงานจริงๆเราก็ต้องหาข้อพิสูจน์ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงค่า K อย่างไรเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นค่า K มันเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้ามันแปรตามกันอุณหภูมิเพิ่ม K เพิ่ม มันจะเป็น ดูดพลังงานถ้าอุณหภูมิเพิ่มแล้ว K ลดมันจะเป็นคายพลังงาน ก็ลอง ลองพอดไว้พิจารณาแล้วก็ลองทำดูนะครับ อันนี้ต้องใช้การวิเคราะห์ประมาณนี้ โอเค ในข้อถัดไป ถ้าเรามีสมการมาให้แล้วระบบหรือโจทย์ก็บอกว่าเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงานแล้วผลการทดลองมาให้ ให้วิเคราะห์เพื่อระบุสี ว่าตอนอุณหภูมิต่ำกลายเป็นสีชมพูตอนอุณหภูมิสูงกลายเป็นสีน้ำเงิน สีของสารแต่ละตัวที่เป็นสารเชิงซ้อนนี้มันจะเป็นสีอะไร ก็ลองดูทิศการเลื่อนของสมดุลนี่นำไปสู่ว่าถ้ามีตัวนี้มาก มันเป็นสีอะไรถ้ามีตัวนี้มากเป็นสีอะไร พอดไว้แล้วก็ทำนะครับ โอเค มาดูที่ความดันการเปลี่ยนแปลงความดันระบบของเราต้องอยู่ใน สภาวะที่เป็นแก๊สและจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแก๊สมาแล้วใน ในบทที่หนึ่งของเทอมนี้ นั่นก็คือถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรของระบบที่เป็นแก๊สระบบจะมีการเปลี่ยนแปลงความดันเมื่ออุณหภูมิและจำนวนโมลคงที่ก็เป็นระบบปิดไง จำนวนโมลคงที่ถ้าเราอยากรบกวนสมดุลด้วยกับการลดความดันสิ่งที่เราจะทำได้ง่ายสุดก็คือการเพิ่มปริมาตรก็เอาไอ้ แก๊สระบบนี้ดึงลูกสูบขึ้นปริมาตรเพิ่มขึ้น ความดันจะลด เป็นปฏิกิริยาตัวอย่างตัวอย่างนั้นที่นี้ก็คือให้สมการพื้นฐาน ตัวอย่างมาเป็น เอส โอ สอง สอง เอส โอ สอง บวกด้วยออกซิเจนกลายเป็นสาม สอง เอส โอ สาม ถ้าสมการหน้าตาแบบนี้โดนลดความดันเขาจะทำยังไงอ่ะ ระบบจะพยายามทำอะไรระบบจะพยายามเพิ่มความดันทำยังไงความดันจะเพิ่มสิ่งที่ระบบจะทำได้ก็คือเลื่อนอาจจะเลื่อนไปทางซ้ายหรือเลื่อนทางขวา ความดันแปรผันตรงกับจำนวนโมลของแก๊สแปลว่าระบบจะพยายามเลื่อนมาทางที่จำนวนโมลของแก๊สมากจากสมการตัวอย่างข้างไหนมากกว่ากันข้างนี้มีแก๊สอยู่สองโมลข้างนี้มีแก๊สอยู่หนึ่งบวกกับสองเป็นสามโมลเขาจะเลื่อนไปทางที่มีจำนวนโมลของแก๊สมากกว่าสำหรับปฏิกิริยานี้มันจะเลื่อนไปทางซ้ายเพราะมวลแก๊สเยอะกว่า ในทางกลับกันถ้าเราเพิ่มความดันด้วยการลดปริมาตรเอากระบอกสูบนี้ไปทำให้มันมีปริมาตรน้อยลง ความดันก็จะเพิ่มขึ้นระบบจะพยายามทำอะไรครับ เราเพิ่มความดันเพิ่มอะไรลดนั้นระบบจะพยายามลดความดันทำไงความดันจะลดเขาก็ต้องเลื่อนไปทางที่มีแก๊สน้อยๆก็จะเลื่อนสมดุลไปทางที่มีแก๊สน้อยกว่าสำหรับปฏิกิริยานี้มันก็จะเลื่อนไปทาง ฝั่งขวา ปฏิกิริยาอื่นก็แบบอื่นนะแต่ประโยคนี้เป็นประโยคตายตัวนะถ้าเขาลดความดันเขาพยายามลดความดันก็ไปทางแก๊สน้อย ทำไมถึงพยายามลดความดันก็ ดันไป รบกวนด้วยการเพิ่มความดันเมื่อเขาถูกเพิ่มความดันเขาพยายามลดความดันทำไงความดันจะลดก็ต้องเลื่อนไปทางที่มีแก๊สน้อยๆนี่ก็เป็นหลักของเลอชาเยกับการพิจารณาความดัน แปลว่าถ้าสองข้างของสมการมันมันเหมือนกัน เหมือนกันในที่นี้คือมีจำนวนโมลของแก๊สเท่ากันระบบก็จะไม่เลื่อน โดยสรุปก็คือถ้าเพิ่มความดันของระบบระบบก็จะเลื่อนไปทางที่มีโมลของแก๊สน้อยกว่า ถ้าลดความดันของระบบก็จะเลื่อนไปทางโมลมากกว่าเช่นสมการนี้ถ้าเราเพิ่มความดันมันจะเลื่อนไปทางขวาถ้าลดความดันมันจะเลื่อนไปทางซ้าย ถ้าปฏิกิริยาใดก็ตามมีจำนวนเมโมลของแก๊สสองข้างเท่ากันนั่นก็คือข้างนี้มีหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองอันนี้มีอยู่สองระบบก็จะไม่เลื่อนการรบกวนด้วยความดันจะไม่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงปริมาณสารในระบบ แค่มันจะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้ากับย้อนกลับมันเร็วขึ้นทั้งคู่ เท่าๆกัน ไม่ทำให้ค่า K เปลี่ยนก็ลอง ลองพิจารณานี้อันนี้ ควรจะทำให้ดูเนาะ ลดปริมาตรของระบบลดปริมาตรของระบบ จะเกิดอะไรขึ้นกับความดันลดปริมาตรความดันจะเพิ่ม โจทย์ถามว่าสมดุลจะมีการเลื่อนหรือไม่จากไอ้หนึ่ง สอง สามนี้อันบนนี้เลื่อนไหมครับคำตอบคือ ไม่เลื่อนเพราะจำนวนโมลของแก๊สมันเท่ากัน อันที่สองนี้เลื่อนไหมครับเลื่อนลดปริมาตรความดันเพิ่ม ความดันเพิ่ม การลดปริมาตรความดันจะเพิ่มระบบก็พยายาม พยายามลดความดันทำยังไงความดันจะลดก็ต้องเลื่อนไปทางน้อยฝั่งนี้มีแก๊สกี่โมลฝั่งนี้มีแก๊สอยู่สองโมลฝั่งนี้มีแก๊สอยู่หนึ่งบวกด้วยสามเท่ากับสี่โมลข้างนี้มากข้างนี้น้อยลดปริมาตรความดันเพิ่มก็เลยพยายามลดความดันด้วยการเลื่อนไปทางโมลน้อย สมดุลจะมีการเลื่อนครับเลื่อนไปทางซ้ายส่วนอันนี้ นี่เราเอาสัมประสิทธิ์มาบวกได้เลยไหมอันนี้เป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามไม่ได้นะครับเพราะจำนวนโมลที่เราดูเป็นจำนวนโมลของแก๊สอันนี้เป็นของเหลวไม่คิดอันนี้เป็นของแข็งไม่คิดแสดงว่าจากสมการนี้ด้านนี้มีแก๊สอยู่หนึ่งโมลด้านนี้มีแก๊สอยู่ศูนย์โมลข้างนี้มากข้างนี้น้อยลดปริมาตรความดันเพิ่มเขาจะเลื่อนไปทางไหนเลื่อนที่มีจำนวนโมลของแก๊สน้อยก็จะเลื่อนไปทางนี้ อย่างนี้เป็นต้น โอเค แล้วก็มี แบบฝึกหัดที่สิบแปดอันนี้ใช้ทุกอย่างตั้งแต่ part ที่หกมาถึง part ที่เจ็ดเลยว่ามีสมการมาให้มีพลังงานมาให้รู้เลยว่าเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน รบกวนแบบนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคือมันจะเลื่อนไปทางไหนอะไรจะเพิ่มขึ้นอะไรจะลงเช่นลดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์อยู่เนี่ยเนาะ มันจะเลื่อนมาทางไหนอ๋อก็เลื่อนมาทางนี้ไง อันนี้ก็จะลดอันนี้ก็จะเพิ่มอย่างนี้เป็นต้น อ่ะพอสแล้วก็ลองทำดูนะครับ ถ้าทำได้ก็แปลว่าเราเข้าใจ โอเคสรุปการรบกวนสมดุลและหลักของเลอชาเตลีเย มีการรบกวนอยู่สามรูปแบบก็คือเปลี่ยนความเข้มข้นของสารจาก part ที่หกเนาะเปลี่ยนอุณหภูมิและเปลี่ยนความดันจาก part นี้แหละ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารจาก part ที่แล้วเราได้ข้อสรุปว่าว่าถ้ามันเข้าทางซ้ายมันจะเลื่อนไปทางขวาเข้าทางขวาจะเลื่อนไปทางซ้ายเอาออกทางขวามันก็เลื่อนมาเติมทางขวาเอาออกทางซ้ายมันก็เลื่อนมาเติมทางซ้ายเราพิจารณาอีกทีว่าใคร มีปริมาณเพิ่มขึ้นใครปริมาณลดลงสำหรับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตอนจบได้เป็นตารางหน้าตาแบบนี้ครับสำหรับปฏิกิริยาดูดความร้อนเพิ่มอุณหภูมิ ค่า K เพิ่ม ดูดความร้อนลดอุณหภูมิค่า K ลดคายความร้อนเพิ่มอุณหภูมิค่า K ลดคายความร้อน ลดอุณหภูมิค่า K เพิ่มคือดูดความร้อนเนี่ย ดูดความร้อน ค่า K จะผันตรง T เพิ่ม K เพิ่มด้วย T ลด K ลดคายความร้อนก็ตรงข้ามกันสำหรับการเปลี่ยนแปลงความดันถ้าเราเพิ่มความดัน ด้วยกับการลดปริมาตรก็คือเน้นที่ความเพิ่มความดันโดยทั่วไปก็จะเป็นการเพิ่มปริมาตรมันก็จะพยายาม ลดความดันด้วยการเลื่อนไปทางแก๊สน้อยๆ ถ้าลดความดันมันก็จะพยายามเพิ่มความดันด้วยการเลื่อนไปทางแก๊สมากๆสรุปปลายทางของทั้งสามกรณีเป็นไอตารางสามอันนี้เท่านั้น ก็จะทำให้เราทำนาย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในภาวะสมดุลตามหลักของเลอชาติเยได้ ทบทวนความรู้ความเข้าใจเล็กน้อยว่าที่ผ่านมาที่ผ่านมาทั้งสอง part คือ part ที่หกและ part ที่เจ็ดจะทำให้เราระบุปัจจัยที่มีผลต่อสมดุลได้ และอันไหนที่มีผลต่อค่าคงที่ของของระบบนะค่าคงที่สมดุลของระบบก็คือการเปลี่ยนอุณหภูมินั่นเอง แล้วก็ใช้หลักของเลอชาติเยในการคาดคะเนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็คือดูว่ามันจะเลื่อนไปฝั่งไหนใครจะเพิ่มขึ้นใครจะลดลงค่า K มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางไหนอย่างไรจากปฏิกิริยาดูดหรือคายพลังงาน ก็ได้ตามวัตถุประสงค์ต่อไปนี้ ก็เป็น เรื่องที่ดูเหมือนจะ เข้าใจยาก ถ้าเข้าใจแล้วจะพบว่ามันง่ายมากๆสำหรับหลักของเลอชาตลีเย สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ